<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
เซนครับ Official
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ลาลา
ไม้
อ่ะ
พร้อมหรือยังจัดแล้วนะ
พร้อมแล้ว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 ตื่นเต้นแฮะ เฮ้ยไปดิไปดินะขอ
เฮ้ย
ไม่ได้อัดคลิปมานานโอเคเอาเลยเค้ก
สาม สอง หนึ่ง ปี๊ด
อัดแล้วใช่ไหมเนี่ยกดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่อันแล้วอันแล้ว
โอเค 3 2 1โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กับผมไมกี้กับเค้กกี้นะครับก็วันนี้เราจะทำการออกไปเที่ยวกันนะครับแต่ว่าวันนี้การเที่ยวของเราไม่ธรรมดาจริงๆครับคือเราจะนั่งเรือจาก คุณประมงตรงนี้นะครับเราจะขอเช่าเรือ1วันนะครับแล้วก็ไปไหนดีเค้กไปเที่ยวกันใช่ไหมไปเที่ยวนั่นแหละคือผมว่าคิดไปแล้วนะคือ3อย่างที่ผมจะไปทำก็คือจะไปตกปลา1เลยแล้วก็ตกหมึก2แล้วก็จะไปบินโดรนแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคเค้กเดี๋ยวตัดไปก่อนโอเคไหม
อ่ะโอเคครับโอเค
ตัดก่อน
แปะ
โอเคไปเอากล้องมาด้วยแล้วกัน
เออได้เลยครับ
ไปคุยกับ คุณประมงก่อน คุณประมงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับคือผมอยากได้เรือนะครับขายเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
ฉันไม่ขายแต่ฉันให้เช่า
อ๋ออ๋อขอเช่าก็ได้ครับเท่าไหร่ครับ
3 เหรียญ3เหรียญทองเจ้ามีไหมเนี่ย
อ๋อสามเหรียญทองเลยเหรอแพงจังเลยเอาไปลุงเอาไป
อย่าบ่นนะรีบให้เถอะแล้วก็รีบไปซะรีบกลับมาก่อนมืดนะแต่นี่พระอาทิตย์จะตกแล้วพวกเจ้าจะไปจริงๆเหรอ
มา ครับทำไมอะครับ
ไม่ได้ข่าวเลยเหรอช่วงนี้น่ากลัวมากนะมันมีการระบาดของเขาเรียกการ์ตูนอะไรนะ Cartoon Cat หรือเปล่านะที่เป็นผีแมวดำอะแกรู้จักไหมเนี่ย แกจะเอาเงินฉันไปไหน
ไม่
เอาเงินมา
ไม่ไม่ผมวางให้ลุงไง
อ๋อโอเคฉันก็นึกว่าแกจะเอาไปนะ เค้กแล้วเรา จะไปดีไหมเนี่ยเขาบอกว่ามีอะไรนะผีอะไรนะเมื่อกี้
พี่ไม้เราเดินทางมาไกลมากมันไกลเกินกว่าจะกระหอยหลังได้แล้วล่ะ
แต่เราไม่ได้กลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะเรื่องเพ้อเจ้อเรื่องเด็กน้อยอะเรื่องแบบ
อ่าใช่
อ่ะลุงเอาไปว่าผมขอยืมเรือก่อนแล้วกันนะไปแล้วลุงเดี๋ยวผมเอามาคืนนะ
โอ้ยทำลุงเรือรั่วหรือเปล่าเนี่ยมันมีน้ำไหลด้วย
ได้ เปล่าแกลองขับดูก่อนสิ
จริงนะครับเอ้ยเอา
อ้าวเฮ้ยโอ้โหแกยกเรือได้ยังไงเนี่ยเค้กเกินไปนะ
เอ้ยเอ้ย อ่า ผมเคยไปนั่งขนาดเก่าไม้ขับเลย
ได้เลยได้โอเคไปเลยไหม
โอ้ยพี่ไม้เรือไม่ขยับเลยมันไม่เติมน้ำมันหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าลุงครับเนี่ยได้เติมน้ำมันไว้ไหมเนี่ย
ลุง
อ๋อโทษทีน้ำมันอยู่หลังต้นไม้ตรงนั้นเลย ได้เค้กเดี๋ยว้พี่ไปเอาน้ำมันก่อน
โอ
ต้นไม้ตรงไหนนะอ๋อนี่ไงโอ้น้ำมันเจอรี่แคนว่ะ
อะไรนะครับ
ไป ขอเติมหน่อยแล้วกันนะ
ครับผม อุ้ย
ไหนเค้กลองขยับเครื่องดูดิว่ามันไปหรือเปล่า
เอาไว้นะโอ้โอ้
โอ
รถ้
ยเค้กแกขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะให้ฉันขับ
แน่นอน พี่ไม้พี่ขับเถอะ
ได้ลงมาก่อนมา
อ่า เออเอ้ยเอ้ย
ไป จะเค้กขึ้นมาโอ้โหชิบหายแล้วฝนก็ตก
ไป ฝนตกโอ้โห
โอ้โห แต่เรามาถึงขนาดนี้แล้วไปเลยอย่าไปแคร์
บรรยากาศเป็นใจ ไม้ เอ้ย
โอ้โหแต่เปียกหมดแล้วเค้กเอ้ย ไม่เป็นไร
ไม้อ้า
วันนี้เราต้องสุดเค้ก เป็นไข้เดี๋ยวก็ค่อยกินยา
ได้เลยครับ
โอเคไหมน้อง
ได้เลยครับแค่นี้ไม่ขนามือแล้วหรอก
แค่นี้ไม่ขนามือพวกเราจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ย
เราผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านฝนมาแค่ไหนแล้วทางน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย แล้วเราจะไปตกตรงไหนดีอะเค้ก
ผมว่าน่าจะแถวตรง ขอบขอบเกาะตรงนั้นดีไหม
ตรงนี้เหรอแถวๆนี้เหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็น่าโอเคนะ
เฮ้ย
เอ้ย ว่าแต่
อะไรอ่ะทำไมทำไมมัน
แกเห็นเมืองด้านหน้านั้นไหมอะ
ทำไมมันสีดำไปหมดเลยอ่ะ
เค้กเอาอย่างนี้ดีกว่า เราอย่าเข้าไปใกล้ก่อนดีกว่านะ
เฮ้ย เอ่อ ฮึบ
ฉันมีโดรนพอดีเลย
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้
ต้องถ่ายเก็บไว้ไหมเนี่ย
ได้แกถ่ายด้วยนะถ่ายด้วยนะถ่ายไว้หน่อย
ครับผม
แต่ถ่ายตรงนี้ดิไปดูตรงนี้ตรงวันฝนมันตกอะแล้วทำไมตรงนี้เดี๋ยวนะนี่อ้าวเฮ้ย
เอาเอาเอา เอา
เดี๋ยวนะ
ทำไมมันตกเฉพาะตอนนั้นอ่ะ
บ้าน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฉันว่ามันโลกใบค้ามันแปลกๆแล้วแหละ
แบบ
เค้กถ่ายตรงนี้สิถ่ายตรงนี้นี่เห็นฉันไว้เนี่ย
เอา
ตรงนั้นเอาไปถ่ายใครแล้วถ่ายฝนหรือไงนะเก็บบรรยากาศเหรอ
อ้ายผมกะจะถ่ายนี่ไงเกาะ
อ๋อโอเค มาโอเคเค้ก กดถ่ายหน่อยแล้วกัน
ปิ๊บ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าดันเกิดฝนตกกลางทางนะครับแต่จริงๆแล้วฝนตกตั้งแต่เริ่มทางเลยครับตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะเค้กเนาะ
อ๋อใช่ครับ
โอเคเองเข้ามาเข้าในกล้องเลยสิมา
อ๋อได้มา
คนดูจะได้เห็นบ้างนะคนครับนี่คือเค้กเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นหน้าเค้กก็นี่เลยนะครับเค้กเองนะครับทุกคนโอเคเค้กต่อไปเนี่ย
ครับผม
เราจะทำการ สำรวจเกาะนั้นกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนที่อยู่ในโดรนเลยละกันตอนนี้โดรนผมกำลังจะทำงานแล้ว มา โอเคทุกคนเดี๋ยวขออัดภาพในโดรนเลยแล้วกันนะครับ
ไป
มาเค้กเดี๋ยวพี่ทำการบินโดรนเลยนะ
ครับผม
เอ็งอัดทุกภาพเลยนะเค้กนะโอเคไหม
ได้เลยครับผมอัดให้
มาครับทุกคนเราทำการบินเลยแล้วกันนะ โอ้ยเหมือนจะแรงไปนะขอเบาหน่อย เค้กได้อัดไว้อยู่ไหม
อัดอยู่ครับอัดอยู่
โว้วฉันไม่ได้บินโดรนมานานแล้วด้วยเนี่ย โอ้โหเค้ก เจ้าเห็นเกาะนี้ไหมเนี่ย
ครับ เห็นเห็นครับ
หน้าตาน่ากลัวเกินไปไหมเนี่ย แล้วดีนะที่ฉันเลือกที่จะบินโดรน โอเค
ใช่
ขอเบาโดรนลงหน่อยแล้วกันนะเผื่อแบบเสี่ยงอันตรายไป ขอเข้าไปอีกนิดนึงแล้วกัน
เป็นไงบ้างครับ
แถวนี้ดูเงียบสงบมากเลยเค้กเอ้ย
นั่นสิครับ
แต่ฉันไม่เห็นอะไรที่แปลกๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยเค้ก
เฮ้ยพี่ไม้นะอะไรอ่ะ
เจ้าเห็นแมวไหมเอ้ย ไม่นะ โดนฉันตกเฮ้ย ชิบหายแล้วโดนตกตรงนั้นด้วย แกเห็นแมวสีดำนั้นไหมอะ
เห็นพี่ไม้มันคือตัวอะไรอ่ะ
ในเกาะนั้นมีแมวอยู่ ชิบหายแล้วทำไงเนี่ยโดนฉันพังอีกเค้ก เราต้องทำการยกเลิกเดือนนี้ซะ
พี่ไม้
ไม่นะ โดนฉันแตก
พี่ไม้มาตั้งแพงเราซื้อมาตั้งแพงเอา
ชิบหายแล้วไงเค้ก
พี่ไม้เราต้องรีบกลับเข้าไปเอาโดรนในเกาะนั้นนะมันแพงมากเลยนะ
จะบ้าเลยแกจะเข้าไปในเกาะนั้นจริงอะนะ
ใช่ เมื่อกี้เป็นแค่แมวเองพี่ไม้ไม่ต้องกลัวหรอก
เอ้ยก็ได้ เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วเอากล้องมาด้วยเร็วเมื่อกี้ที่อัดไว้หมดเลยไหมเนี่ย
อ๋อ อัดไว้ครับอัดไว้
คือฉันต้องรีบไปเอาโดรนกลับมาเพราะว่าไฟล์คลิปอยู่ในนั้นหมดเลยถ้างั้นไป เฮ้ย
ไป ขับเรือไป
จริงฉันไม่กล้าเข้าไปเลยนะเค้กนะ
โอ้ย ผมก็ไม่กล้าเหมือนกันแต่ว่ามันแพงมากใช่ไหมมันคือเงินเดือนทั้งเกือบชีวิตของผมเลยนะ
เออก็ได้ เออกำลังไปอยู่เนี่ย ฉันก็ไม่อยากให้คนดูผิดหวังด้วยนะ
เออ
เอ้ย โว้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 ทำไมตรงนี้น้ำมันดำมืดขนาดนี้เนี่ย
เออ ดำ โอ้ยโอ้ยต้นไม้บ้าอะไรเนี่ย
จะบ้าเหรอนี่มันไม่ใช่ต้นไม้ชัดๆไม่ใช่ต้นไม้แล้วเนี่ย้
โอ ไม้ที่โดนเราตกมันอยู่ตรงไหนกันน่ะ
เอาอย่างนี้แยกหากันก่อนไหม แกไปทางขวาฉันไปทางซ้ายนะ
โอเคครับ เลยเลย
โอ้ยจุบโอ้โห ดีนะมองไว้ทัน
ระวังด้วยนะไหมมันดูอันตรายแปลก
โอเคเดี๋ยวเจอกันตรง ทางเรือนะถ้าเจอแล้วมาเจอกันเลยนะ
ๆโอเคครับ
ได้ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยฮะ แต่ว่านี่ฉันแยกกับเจ้าเค้กมาก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะมันน่าจะเจอแล้วแหละ รีบกลับไปก่อนดีกว่า หายแล้ว ทุกคนเห็นตัวอะไรไหมเมื่อกี้ นั่นน่ะ ชิบหายแล้ว อย่างน้อยมีกล้องโกโปรอยู่ ซูมเข้าไปได้ไหมเนี่ย ฮะมันหายไปไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวผมซูมเข้าไปข้างในนะ เอาชิบหายแล้วมันหายไปอีกแล้ว เฮ้ย ทุกคนครับผมว่าคนที่เป็นที่ไปประมงอ่ะเขาพูดความจริงแน่เลย เฮ้ยฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้ว แล้วจะ ไม่ ทุกคน มันมาเร็ว เจ้าเค้กอยู่ไหนเนี่ยเค้ก เค้กช่วยไปด้วย ไม่นะไม่นะ ฉันเอาอะไรมาปืน อย่าเข้ามา ออกไปซะ โอเคมันน่าจะโดนฉันยิงอยู่2-3 นัดนะ เร็วๆอย่าเข้ามานะ เจ้าผี Cartoon Cat นี่ เฮ้ยฉันเจอโดนแล้ว โอเคเจอโดนแล้วโอเคอย่างน้อยก็เอาซากกลับไปก่อน มาอีกแล้วครับทุกคน ฉันจะ เอาคลิปนี้ไปลง YouTube ไม่ อย่านะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ทำไมมัน ไม่สะทกสะท้านมันเลยเนี่ยอย่าบอกว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้นะ แก ไปซะ คนผมต้องหาเค้กก่อน หาแล้วเค้กหายไปไหนเนี่ย บ้านะ จะบอกว่าโดนมันฆ่านะ เค้ก เจ้าอยู่ไหนเนี่ย ไม่นะ เจ้าเค้กหายไปไหนเนี่ย โถ่เอ้ยนี่มันไม่ใช่เวลามานั่งเล่นนะเนี่ย เอ้ยเจ้าเค้กอยู่ไหนเนี่ย
อืม
เฮ้ย
ลาลาลา
ทุกคนได้ยินเสียงเค้กไหม
อืม
เหมือนจะอยู่แถวๆนี้
อืม อืม ตัวผมก็หล่อด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเอ้าพี่ไม้
บ้าอะไรเค้ก
ทำไมอ่ะ พี่เจอโดนแล้วเหรอครับ
แกหายไปจากตั้งนานนี่ฉันตะโกนหาเรียกแกตั้งนานแล้วทำไมแกไม่ตอบฉันเนี่ย
เอ้าผมไม่ได้ยินเลยผมกำลังดูทรงผมตัวเองอยู่ในกล้องเนี่ย
จะว่าเอ้ยแกรู้ไหมฉันเจอกับสิ่งอะไรเมื่อกี้
เจออะไรครับพี่เจอโดนอ่ะ
ฉันโดนก็เจอเหมือนกันแต่ฉันเจอกับ Cartoon Cat ด้วยอย่างหนึ่งอะ
การ์ตูนแคท
โคตรน่ากลัว มันไม่ค่อยเข้ามาแบบ ฉันนึกว่าแกตายแล้วด้วยซ้ำแบบตอนแรกอะ
โอ้ ผมเห็นฝนมันตกไงผมกลัวเปียกก็เลยมาหลบก่อน
โอ้จะบ้าฉันก็เป็นห่วงแทบแย่เฮ้ยเรารีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่าฉันได้โดรนกลับมาแล้ว นี่ไงแต่
วู้
ไม่เหลือซากชิ้นดีเลย เนี่ย
เราน่าซ่อมได้แหละครับ
ดูสิ
โอ้ยอะ
ไม่เหลือซากเลยอะ
โอ้โห
แกเก็บไปก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
ส่วนแกได้เอาชุดมาไหม
ชุด
ใส่ชุดซะ
อ๋อเอามาครับ ทำไมล่ะครับ
ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะมีกับพวก Cartoon Cat อีกไหมนะแต่ตอนเมื่อกี้ฉันเลี่ยงมาเจอแกก่อนเนี่ยถ้าไม่เลี่ยงมาเจอแกฉันตายแน่เลย
ไม่พี่ได้เอาปืนมาแม่
ฉันเอาแค่มาปืนพกอย่างเดียวนะ
ของผมก็เหมือนกันเผื่อ
ถ้าไม่ได้ปืนพกนี้ฉันอุ๊ย ฝนหยุดตกแล้วเค้ก
ว้า
รีบไปก่อนดีกว่าไหม
ได้เลยครับผมว่าเราควรรีบไปละ
ไป let's go ไปเค้ก เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนมันจะมืดนะ เฮ้ย เอางี้เค้ก
ครับผม
แกดูทางซ้ายเดี๋ยวฉันจะดูทางขวาให้เองรอบนี้เราจะไม่แยกกันโอเคไหมเพื่อน
โอเคครับ
ไปเฮ้ย เค้กบ้าอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆจะ
เฮ้ย
ท้องฟ้ามันมืดเฉยเนี่ย
ไม่ ทำไมอยู่ดีทุกอย่างมืดหมดเลย
ไม่นะ โอ้โหแล้วมืดไปซะหมดคือแมปมันก็มืดอยู่แล้วนะ จะบ้าเอ้ยรีบกลับไปที่เรือนก่อนเถอะ
โอเคครับโอเค
เร็วๆเจ้ามีแอปเปิลทองไหมเนี่ย
มีครับมันอยู่ที่ตัวผมอยู่
กินเลยกินเลยต้องรีบกินเลย
โอ้ยพี่ไม้รอผมด้วย
ไหนเร็วๆเร็วๆรีบมาเถอะแกอย่าลืมอ่านด้วยนะเค้กนะ
ครับผม
แล้ว ทำไมฉันรู้สึก
โอ้ย ผมรู้สึกช้ามาก
กระอักไปหมดเลยเนี่ย
มึน
เราต้องรีบออกจากที่นี่กันก่อนเค้กเร็ว
ๆผมว่าถ้าอยู่ที่นี่นานไม่ดีแน่
ฉันจะ
โอ้ย
เค้กหน้าแกมัน
ไม่ ตัวนั้นนะ
จะบ้านั่นแหละ แกเอาปืนมาไหมเอาปืนมาใช่ไหม
เอามา
มา เราต้องช่วยกันว้าวแกเอา RPG ไปด้วยเหรอ
ใครเตรียมพร้อมไว้
เอางี้แกยิงมันนัดหนึ่งก่อนเลย เอาเลย
อือ
สวยฉันยิงเอง
เอาเลยไหม
เข้าเลย
เอามาเลยนะ
แอปเปิลทอง
อือ
แกยิง RPG ให้ฉันนะฉันเข้าก่อน3 2
สอง
1เอาเลย
หนึ่งอืม
เข้าแล้ว เช็คแล้ว
ไว้ไว้ขึ้นเรือ ขึ้นเรือเร็ว
ยิงออกให้ออกห่างเรือก่อน สวยไปรีบหนีเลย
โอ้ย สวย ตายแล้วไม่ <chuckles> เรือ
วิญญาณมันโผล่ขึ้นมาน่ะ ไป
กลับบ้านเรากันเถอะ
ทำไมฉันรู้สึกเจ็บปวดไปหมดเลยเนี่ย
ดีนะได้อัดคลิปลงไปหมด โอ้ย
แกอัดไว้หมดใช่ไหม
อัดไปหมดแล้วครับ
อย่างน้อยก็คุ้มค่ากับการมา
นี่ มันเราจะดังแล้วเราจะเป็นยูทูบเบอร์
ใช่แต่ รอบนี้ทำฉันแบบแทบตายอะ
โอ้โห
ทางเข้าเรือทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับทางนั้นแหละ ผมจำ ทางได้อยู่
เร็ว
เออเอออ้า
ต้องรีบไปหาหมอก่อน จอดตรงนี้แหละขึ้นตามฉันมาเลย
เออ
แถวๆนี้มีหมู่บ้านอยู่
โอ้ย
แถวนี้มีหมู่บ้านอยู่รีบตามฉันมา
อะไรครับไปเลย
นี่ไง
เฮ้ยทำไมเราไปพักที่นั่นก่อนไม่ว่าเราตายเลยเนี่ย้
เร็ว ได ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย เร็ว
<laughs> เฮ้ย คือเกาะกันหนักชะมัดเลย
เค้กเดี๋ยวเราจะติดต่อใครเดีย
ไม่
ติดต่อลุงคนนี้ดีกว่า
พี่ไม้บ้านนี้มันบ้านนี้
ได้ อันนี้ลุงคนนี้ก็ได้ แต่บ้านเขาเล็กไป
โอ๊ยบ้านมันเล็กชะมัดแฮะโอ๊ยจะตายเลยเนี่ยมันแก่อยู่
เอาบ้านไหนบ้านนี้ดีกว่า
ไม้
อ่ะคุณลุงครับ
ว่าไงไอ้หนุ่มเอ้ยเป็นอะไรมาน่ะหือ
พอดีผม
อ๋อเอาไม่อยาก
ไป เที่ยวแถวนี้มานิดหน่อยอะ
พักก่อนพักก่อนไม่ต้องพูดละพักก่อน
ได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะจ่ายค่าที่เช่าให้นะครับ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เค้กขอถอดชุดก่อนนะหนักไม่ไหวแล้ว โอเคเค้กเรามาปิดคลิปตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
แก เอากล้องวางเลย
เอา
มาเค้กไปกดอัดได้หน่อย
เอาครับ เอาเลย3 2 1
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ใครชอบกดไลค์ใช้กด love นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่กด love แล้วเพราะว่าผมแทบจะอ้วกอะตอนนี้ คอนเทนต์นี้โคตรดีอะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆนะครับใครอยากให้ผมทำอีกก็กดไลค์เยอะๆเลยนะโอเคไหมให้ผมแบบได้เสี่ยงชีวิตได้สู้กับตัวอะไรนะเค้กแล้วเมื่อกี้
อ๋อ อะไรแคท
Cartoon Cat Cartoon Cat โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ลืมติดตามไปเยอะๆนะครับกดไลค์เยอะๆด้วยวู้ฮู้บายครับผม
กระดูก ครับผม
เค้กไปกดปิด
ชมรมล่าท้า ครับ
</cut>